Harry Potter มีรายงานจากสื่อนอกว่า ฉบับภาพยนตร์ Harry Potter The Cursed Child อยู่ระหว่างการพัฒนา มีข่าวลือมาจากสื่อนอกว่าหลังจากความล้มเหลวไม่น้อยของ Fantastic Beasts ทำให้วาร์เนอร์กำลังคิดและวางแผนจะพัฒนาและนำ Harry Potter and the Cursed Child มาทำขึ้นจอใหญ่อีกครั้ง พร้อมกับนักแสดงชุด original ดั้งเดิม หากข่าวลือนั้นเป็นจริง การกลับมาขึ้นจอใหญ่อีกครั้งของ Harry Potter ในตอน The Cursed Child ก็อาจจะมาถึงในไม่ช้า ตามแหล่งข่าวจากแท็บลอยด์เดอะซันของอังกฤษระบุว่า วาร์เนอร์เจ้าของแฟรนไชส์โลกเวทมนต์นี้กำลังพิจารณาจะดัดแปลงบทละครเรื่องนี้ ให้กลายเป็นหนังฟอร์มยักษ์ให้จงได้ เนื่องจากละครนี้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในต่างประเทศ ประกอบกับแฟรนไชส์ Fantastic Beasts น่าจะไม่ได้ไปต่อ อย่างน้อยก็ตอนนี้ Harry Potter เพิ่งครบรอบ ยี่สิบ ปีในปีที่แล้ว และการหวนคืนสู่ฮอกวอตส์การรวมตัวอีกครั้งของทั้ง สาม คน ตลอดจนนักแสดงอื่นๆในจอภาพยนตร์กับเนื้อหาตอนใหม่ๆ อาจจะเป็นการรอคอยที่แฟนๆกำลังต้องการก็เป็นได้ เหตุการณ์ในนวนิยายเรื่องสุดท้ายของ Harry Potter Harry Potter and the Deathly Hallows เกิดขึ้น สิบเก้า ปีก่อนเหตุการณ์ The Cursed Child บางประโยคเนี่ย อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยแข็งแรงด้านภาษาอังกฤษ และขอบคุณที่มาบทความและภาพจาก Facebook เพจมนุษย์ติดหนังนะครับ เพจนี้เลย ที่อนุญาตให้เราใช้มาทำคลิปนี้นะครับ แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย อย่าลืมคอมเมนต์แท็กเพื่อนคนที่สามของคุณ เพราะเขาเนี่ยแหละจะเป็นคนชวนคุณไปดูหนังเรื่องนี้